สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำแกงป่าปลานิลกันดีกว่านะคะ พอดีมีปลานิลอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเรานำ <coughs> เครื่องเครื่องก็เป็นเครื่องแกงเผ็ด ธรรมดาเนี้ยค่ะ เรานำเครื่องมาคั่วก่อนนะคะ ให้หอมค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงก็เดี๋ยวหม้อจะไหม้นะคะ เอาไฟอ่อนก็พอ คั่วให้มีกลิ่นหอมนะคะ สักเล็กน้อย เครื่องแกงนี้เราจะใส่กะปิด้วยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กะปิเราใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดไปมาจนเครื่องหอมนะคะ เริ่มมีกลิ่น เริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเรานำปลานิลที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ ล้างน้ำเกลือหรืออาจจะใช้น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ปลาแช่ฟรีซไว้นะคะ แช่ฟรีซไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ซื้อมาตัวหนึ่งสิบห้าบาท ไม่แพงนะคะ เป็นขนาดกลางนะคะ แพงเป็นบางวัน บางวันดวงดีก็ได้ของได้ของถูกค่ะ คั่วให้เครื่องหอมนะคะ สักแป๊บหนึ่ง หอมเตะจมูกเลย โอ้ย จากนั้นเราก็ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปเลย ให้ท่วมนะคะ อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าผักเยอะ ใส่ลงไปเลยให้ท่วม แล้วก็เอาน้ำมาเติมที่ล้างครกนะคะ เดี๋ยวเราถ้าสมมุติว่าน้ำน้อย เราก็จะเติมน้ำที่เราล้างครกลงไปนะคะ เสร็จแล้วจากนั้น ใส่กระชายลงไปเลย กระชายนี้เพื่อนๆนำมาทุบหรือว่าจะหั่นเป็นฝอยก็ได้นะคะ ใส่ลงไปใครจะหั่นหยาบหั่น ละเอียดก็ได้หั่นตามแนวยาวนะคะ ก็ใส่ลงไปให้พอได้ เพราะว่ากระชายเนี้ย จะไม่เปื่อย จะไม่เปื่อยนะคะ ไม่เปื่อยง่าย เราใส่ลงไปก่อนได้เลยเพื่อดับกลิ่น กลิ่นคาวของปลาด้วยนะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะนัวเยอะค่ะ จากนั้นระหว่างที่รอนะคะ ให้เพื่อนๆนำ มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มะเขือพวงนะคะ นำมาเด็ดแช่น้ำเกลือเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีสตอด้วยฝักหนึ่ง มีผักอะหยังก็ใส่ใส่เข้าไปโลด ทุกคน อ่า ใส่ใส่เข้าไป แล้วก็มีผัก อีเลิศ อันนี้ เด็ดมาจากข้างบ้านนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูด ว่างๆตอนนี้เราก็ มาฉีกใบมะกรูดนะคะ เพื่อความนัวความหอมนะคะ ใบมะกรูดก็เด็ดมาจากที่ต้นนะคะ ก็ใส่ประมาณสัก ห้าใบพอ ใบถ้าใบใหญ่ก็ห้าหกใบอะค่ะทุกคน ใส่ฉีกไว้เราไว้ฉีกใส่ทีหลัง แล้วก็จะมีใบแมงลักนะคะ พอดีมีเหลืออยู่นะคะ ใบแมงลัก แล้วก็จะมี ในส่วนของพริกไทยสดนะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้านี่ค่อนข้างจะแดงแล้วนะ ซื้อมาเมื่อวานเร็วๆ แล้วก็จะมีในส่วนของพริกไทยสด แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียว พริกชี้ฟ้าแดงเขียวแดงนะ แดงใส่สองดอกพอ แล้วก็ใส่เขียวนะคะ พริกไทยสดนี้ให้เพื่อนๆนำมาตัดก่อนนะคะ ใส่เยอะนัวเยอะนะคะ เวลาทานแล้วก็จะอร่อยนำมาตัดเป็นข้อๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีใบแมงลักเราก็เด็ดเอาไว้ฉีกเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็มาฉีกในส่วนของ ใบมะกรูด เราจะใส่ไปพร้อมๆกับ พริกไทยนะคะ พริกไทยสดนะคะ เป็นพริกไทยอ่อน จะฉีกใส่โรยไปทีหลังนะคะ เพื่อความสวยงามและก็เพื่อความนัว ความหอมด้วยนะคะ ใส่เยอะนัวเยอะนะคะ ใส่น้อยก็แล้วแต่ชอบตามความชอบใครมีเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ อย่างน้อยก็ประมาณห้าใบ อย่าต่ำกว่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อร่อย อ่า เราเด็ดเสร็จแล้ว เติมเกลือสักเล็กน้อยนะคะ เรามาปรุงรสกันเลย เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าในเครื่องเราใส่เกลือไปแล้วนะคะ ในเครื่องเขาที่ซื้อมาเขาจะใส่เกลือลงไปแล้ว แล้วก็มาเติมในส่วนของ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงนัว ผงนัว ครึ่งช้อนชานะคะ วันนี้จะใส่ปลาร้าด้วยเพื่อความนัว เพื่อความนัวความหอมนะคะ ใส่ปลาร้าลงไปเลย ปลาร้าสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนี้จะลดโซเดียมนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน จะเป็นสีขาวแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็มาเด็ด ปิดฝาสักหน่อย มาเด็ดผัก คุณเลิศกันนะคะ อร่อยหอม ใครชอบก็จะใส่เยอะก็ได้ผัก ผักนี้เพิ่มปริมาณ ตามชอบเลยนะคะ สูตรเราเป็นสูตรแบบบ้านๆนะคะ ไม่ตายตัว ใครชอบ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบอันไหนชอบน้อยก็ใส่น้อย หรือว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่เปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตอนนี้ปลูกถั่วฝักยาวไว้ด้วย กำลังออกลูก เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ที่สวนถั่วฝักยาวออกลูกแล้ว แล้วก็เป็นฝัก สวยด้วยยาว ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วค่ะ แกงป่าเนี้ยจะทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ อร่อยด้วยค่ะ ใช้ผักเยอะเป็น เอ่อ ให้คุณค่าทางอาหารนะคะ ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าผักแต่ละชนิดนี้จะให้วิตามินและแร่ธาตุต่างกันไปนะคะ ในมะเขือพวงก็จะมีแคลเซียมเยอะแยะเลยค่ะ มะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ในสตอ แล้วก็ใบ ผักชะพลูหรือใบ คุณเลิศเนี่ยค่ะ ของคนอีสานเขาเรียกใบคุณเลิศ ใบเลิศนะคะ อันนี้จะมีวิตามินเอสูงมากเลยเกี่ยวกับบำรุงสายตานะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักก็จะบำรุงสายตาเหมือนกัน มีวิตามินเอสูงมาก ทำให้สายตาเราไม่พร่ามัวนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ด ผักต่างๆที่เราใช้ในวันนี้ล้วนแต่มีคุณค่าทางอาหารมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน พอปลาเริ่มเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ เอ่อ มะเขือลงไปนะคะ มะเขือก็เด็ดมาจากที่ต้นนะคะ ลูกสวยๆนะคะทุกคนกำลังอ่อนๆออกลูกแล้วแต่ว่า ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ มีดกอยู่แค่ต้นเดียว นอกนั้นก็เรื่อยๆแบบ ปลูกตอนหน้าร้อนก็ว่าหน้าร้อน แต่พอว่าน้ำมาก็คือว่าเสร็จเลย ไม่มีอะไรที่พอดี ลูกนี้จะเริ่มแก่หน่อย แล้วก็มะเขือพวงก็ เด็ดต้นที่ปลูกไว้ โอ้โห มะเขืออ่อนอ่อน นี่ทุกคนอ่อนอ่อนแซ่บแซ่บ แล้วก็สตอ สตอก็ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ก็เลยใส่ไปแค่ฝักเดียวนะคะ เริ่มจะเดือด เริ่มจะเดือดเราก็มาใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดนางฟ้านะคะ ใครมีเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดฟางก็ได้นะคะ ใส่ได้ทุกอย่าง จากนั้นใส่ในส่วนของมะเขือลงไปเลยค่ะ เมนูนี้รับรองเด็ดสุด เผ็ดร้อนเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวปลามันจะเละ เราก็ตักๆให้มะเขือโดนน้ำแกงนะคะ แล้วก็มันจะได้ไม่ดำ ส่วนผักเนี้ยเราใส่ทีหลัง ชิมดูสักนิด อร่อยกำลังดี เดี๋ยวคอยดูผักสุกก่อนนะคะ ปิดฝาอีกรอบหนึ่ง วันนี้ได้มังคุดมาหนึ่งลูกนะคะทุกคน มังคุดที่ต้นข้างบ้านนี่เองค่ะ เป็นดกมากปีนี้ แต่ว่าตอนนี้สุกมาแค่หนึ่งลูก เมื่อเช้าเห็นก็เลยสอยมาเลยลูกใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนนะคะ ช่วงนี้มังคุดกำลังจะออกบางสวนก็สุกแล้วนะคะ แต่บางสวนก็ยัง เพราะว่าทางปากใต้เนี่ย เอ่อ ผลไม้จะชุกในเดือนตุลาคมนะคะ ก็คือช่วงงานทำบุญเดือนสิบอะค่ะ กันยาตุลาประมาณนั้นนะคะ ผลไม้จะเยอะมาก จะมี เอ่อ ผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้ตามท้องถิ่น อย่างเช่น เอ่อ ลูกมะไฟ ลูกละไม ลูกมะปรางอย่างเงี้ย ตอนนี้ที่บ้านก็มะปรางก็กำลังออกลูก บางลูกก็สุกแล้ว แต่ว่าอยู่บน บนต้นสูง ต้นมันใหญ่มากเลย เอามาทานไม่ได้นะ เป็นอาหารชั้นหนึ่งของกระรอกเลยนะคะ หล่นมาใต้ต้นเต็มเลย แต่ว่าเอา เอารับมารับประทานไม่ได้ เพราะว่ามันสูงค่ะ เดือดแล้ว อืม อืม ดูความแซ่บ <coughs> มะเขือผ่าแล้วยังไม่แกะ สีมะเขือก็ไม่ดำนะคะ สีสวย ใส่น้ำลงไปอีก อร่อยนัวมากเลยใส่ปลาร้า เดี๋ยวรอมะเขือ นิ่มนิดนึงนะคะทุกคน จะรู้ว่านิ่มหรือยังก็ซวบดูนะ โอเค อีกนิดนึง มะเขือสีสวยมากเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ และอาจจะมีไข่เจียว ปลาทอด จะทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ หอมหอม หอมกระชายค่ะ ส่วนที่จะทำให้อร่อยเพิ่มขึ้นก็คือตัวนี้เลยค่ะ พริกไทยสด พริกไทยเม็ด แต่สดนะคะ พริกไทยอ่อน นี่ค่ะ เป็นเม็ดเม็ด พอมะเขือเปื่อยแล้วก็ ใส่ พริกไทยอ่อนลงไปนะคะ แล้วก็ พริกชี้ฟ้าเขียว พริกชี้ฟ้าแดง อันนี้ฉันใส่ทั้งเม็ดนะคะ ว่าไม่ได้ผ่า เพราะว่าเครื่องมันเผ็ดอยู่แล้วค่ะ ใส่ให้เป็นสีสันสวยงาม แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ลงไปเลย เพราะปลาเราสุกง่ายอยู่แล้ว เมื่อกี้นำไปคั่วเครื่องแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของผักคุณเลิศลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใบแมงลัก อยู่ต่างจังหวัดเนี้ย ทานผักจนหนำใจเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ชิมอีกรอบ อร่อย ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นเลย นัว สีสวยด้วย น่ารับประทาน หน้าตาดี จากนั้นเราก็ เตรียมซวบนะคะ ตักใส่ภาชนะเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟ เดี๋ยวเรามาทานข้าวอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ วันนี้ทุกคน เนื้อกระชาย มะเขือ มะเขือพวง หอมหอมหอม หอม หอมใบ ต่างๆนะคะ เยอะเลย จะหาต่อนปลาสักหน่อย เจอละ นี่ค่ะ ปิดไฟเลยนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนมาทานข้าวกลางวันด้วยกันนะคะ แกงป่าปลานิลใส่เห็ดนางฟ้านะคะ แล้วก็พริกไทยอ่อน หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ไปทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ